นับก่อน อ้าว ช้างมีกี่ตัว หนึ่งไหนเลขหนึ่งครับ อืม เลขหนึ่งอยู่ไหนนะ โอเค good job สิงโตมีกี่ตัว นับด้วย
หนึ่ง
เฮ้ย สิงโตมีกี่ตัว
หนึ่งสอง
เออ สอง two โอเค เก่งมาก โอ้ แม่บังได้ไหม
ไม่
อ่า แม่นับแกะนะ ดู one two three ไหน three three โอเค ขอบคุณครับ โอเค อ่า ต่อไปม้าน้ำ ตาเปาบ้าง นับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ย มันใช่เหรอ ไหนนับใหม่ที่มีกี่ตัว
โอ้ยหนึ่งสองสามสี่
เออ สี่ four four อยู่ไหน four
อันน่ะ
โอเค four โอเค ม้าน้ำมีสี่ตัว ต่อไปปลา fish fish มีกี่ตัวเนี่ย นับหน่อย ยังไม่นับเลยเหรอ fish เป็นมีกี่ตัวเนี่ย
สามตัว
เฮ้ย เลขสามมันไปแล้วนะ one two three four five.